สวัสดีครับทุกท่านนะครับเนี่ยผมจะมาเล่าอธิบายนะครับ ในการเลี้ยง ปลาไหลนะครับในบ่อปูนนะครับ นะครับเดี๋ยวว่าผมจะมาอธิบายให้ท่านดูนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวแก้เชือกแป๊บหนึ่งนะครับ นี่ครับหลังจาก แก้เรียบร้อยแล้วนะครับ นะครับปลาไหลชุดนี้ผมดักลันมานะครับ นี่ครับเนี่ยยังยังเห็นหัวโผล่ออกมานะครับแน่นๆนะครับ เบียดกันอยู่นะครับ นะทีนี้ เนี่ยเราผมจะมาอธิบายนะครับ เนี่ยครับ เนี่ยน้ำเนี่ยผมก็เปิดนะเดี๋ยวจะให้น้ำวิ่งผ่านนะครับ นะครับ นะครับมันมีปลาไหลอยู่อยู่นะครับ ที่ผมทำช่องไว้เนี่ยครับเพราะว่าผมจะให้อาหารอีกบ่อหนึ่งบ่อฝั่งนี้นะครับ เนี่ยบางตัวก็ยังออกข้างนอกก็มีนะครับเนี่ยครับมันวิ่งผ่านนะครับ เนี่ยผมว่าจะถ่ายน้ำออกนะครับเพราะว่าจะได้ดูปลาไหลด้วยนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะอธิบายไปเรื่อยๆนะครับ นะครับ เนี่ยครับประมาณนี้นะครับ นะครับ เนี่ยครับอันนี้อันนี้เนี่ยเนี่ยช่องนะครับเนี่ยจะให้น้ำไหลผ่านนะครับ เนี่ยครับนะ ให้ไหลผ่านนะครับ นะมันจะเห็นเขียวๆนะครับสิ่งปฏิกูลนะครับไอ้ตัวนี้ท่อสีหุ่นผมตั้งระดับไว้นะครับเนี่ยครับตั้งระดับไว้นะ นะครับ นะครับน้ำมันจะให้น้ำผ่านนะเพราะว่านี่อันนี้ผ้าปูพรมไก่ชนนะครับเดี๋ยวผมจะเอาออกนะครับ นะครับ เนี่ยยกออกแล้วครับเนี่ยตรงกลางมันจะมีเชือกฟางอยู่นะครับ นะครับ นะเนี่ยนะเดี๋ยวเนี่ยขยับให้น้ำไหลผ่านนะครับมันจะมีเชือกฟางขวางอยู่นะครับมันจะล้าง เนี่ยครับเนี่ยตามลูกศรชี้นะครับจะให้น้ำวิ่งผ่านนะครับ เวลาเราเปิดก๊อกน้ำนะครับ เนี่ยครับมันจะเนี่ยมันจะทำทันที่นอนปลาไหลนะครับเนี่ยมันจะเกาะเป็นกลุ่มครับ อยู่ในเชือกฟางนะแต่ข้างล่างยังมีผ้าผืนเล็กๆรองอยู่นะครับ เนี่ยเนี่ยนะครับมีบางตัวยังออกมาข้างนอกก็มีนะครับ แต่ตัวตัวปลาไหลที่ผมดักมาเนี่ยก็รวมทั้งหมด มันก็เยอะนะครับแต่ตัวอาจจะไม่เท่ากันนะครับ บางตัวก็ใหญ่กว่านิ้วก้อยก็มีนะอันนี้นานนะนานแล้วนะครับก็ประมาณ สิบเอ็ดเดือนนะครับสิบเอ็ดเดือนกว่านี่แหละ เนี่ยมันจะเกาะเป็นกลุ่มครับอยู่ตรงนี้นะครับ พอทำที่ปลาไหลนอนนะครับ นะครับเดี๋ยวผมจะขยับให้น้ำไหลผ่านก่อนนะครับ นี่ครับ เนี่ยน้ำผมก็ใส่ไม่เยอะนะจากเดิมคืบหนึ่งนะแต่นี่ผมลดลงนะครับ คือลดลงให้เหลือครึ่งหนึ่งนะครับ นี่ครับ วิธีการเลี้ยงปลาไหลนะครับในบ่อปูนนะครับ เดี๋ยวผมอธิบายให้ดูนะครับ นี่ครับมันจะมีบางตัวก็เออมันจะออกมานะครับ เนี่ยน้ำน้ำก็มาจากสระนะครับ มันจะมีอาหารเม็ดลอยๆอยู่นะถือว่ามันกินไม่หมดนะครับ มันมีนะครับเพราะว่าให้เยอะเกินบางทีมันเป็นบางวันนะบางวันกินหมดบางวันก็กินไม่หมดนะครับอันนี้ถูกจังหวะผมจะได้ล้างออกนะครับ ล้างน้ำออกเปลี่ยนน้ำใหม่นะครับ นี่ครับประมาณนี้นะครับ ปลาไหลบางตัวผมก็จับได้นะครับเพราะว่ามันนานแล้วนะมันตั้งแต่เล็กๆ ผมจะขังรวมกันเลยทั้งเล็กตัวเล็กใหญ่กว่านี้ก็รวมกันเลยครับ นะเนี่ยมันมีผืนเล็กๆกองอยู่นะครับเนี่ยอย่างเช่นเนี่ยนะครับเนี่ยเล็กๆกองอยู่ข้างล่างนะครับ เนี่ยเพราะปลาไหลมันจะเกาะอยู่เป็นกลุ่มนะครับเนี่ยครับ จะให้ลอยๆให้น้ำวิ่งผ่านได้นะครับนะครับให้มันผ่านได้มันเกาะมันก็ผ่านได้นะครับ เนี่ยวิธีการเลี้ยงปลาไหลนะครับผมกับแบบนี้นะครับ อันนี้บ่อเดียวนะผมทำบ่อเดียวเพราะว่ามันเนาะนั่น มันลูกปลาไหลยังเล็กอยู่นะครับ เนี่ยเราไปก๊อกน้ำเติมน้ำหน่อยนะครับ น้ำมันจะวนนะน้ำจะวนแล้วก็วิ่งผ่านนะครับ นี่ครับ นี่ครับมันจะจะได้ล้างออกไปเรื่อยๆนะครับบางตัวก็จับได้นะครับ พอมันนานแล้วมันเชื่องแล้วนะครับตอนตั้งแต่เล็กนะครับเกือบหนึ่งปีนะครับ ที่เลี้ยงมานะครับ ต่อชุดนี้นะครับ นะฮะ มันจะเกาะอยู่แอบข้างๆนะครับเยอะแยะเลยครับเบียดกันอยู่นะครับ นะครับ เรื่องเรื่องเรื่องที่ใส่ยาฆ่าเชื้อฆ่าอะไรผมไม่ใส่นะครับ ผมไม่ใส่ผมใช้วิธีแบบเปลี่ยนน้ำไปเรื่อยๆนะครับ เนี่ยครับเนี่ยนะผมจะขยับให้ให้น้ำ ไหลผ่านไปเรื่อยๆนะครับเนี่ยเนี่ยขณะนี้ผมยังโยกยังยัง ยังโยกนะครับเพราะปลาไหลมันจะเกาะอยู่ตรงนี้นะครับเป็นกลุ่มนะครับ นะเยอะมากนะครับ นี่ครับ น้ำมันจะวิ่งผ่านมันก็เออปลาไหลมันก็อยู่ได้นะครับมันอยู่ตัวแล้วนะครับ นะครับ ถ้าปลาไหลที่ดักมานะครับ นี่ครับได้น้ำใสน้ำอะไรมันได้น้ำใหม่มันก็มันรู้สึกว่าปลาไหลชอบนะครับตั้งแต่ที่ผมเปลี่ยนน้ำเปลี่ยนอะไรนะครับ เนี่ยอันนี้ก็แน่นแน่นในรูนะครับมันจะโผล่ออกมานะครับ นี่ครับ เนี่ยเรื่องสำคัญนะต้องเรื่องน้ำนะครับสำคัญมากนะครับ น้ำก็ต้องสะอาดนะครับบางตัวผมก็จับได้นะครับนะครับไอ้ตัวนี้กันเนี่ยครับ นะครับ เนี่ยถ้าสมมติว่าท่านไหนซื้อปลาไหลมาเลี้ยงขุนก็ต้องทำแบบนี้นะครับไม่ต้องใส่ดินไม่ต้องอะไรนะครับ ต้องแบบนี้ง่ายกว่านะครับเวลาเราเปลี่ยนน้ำเปลี่ยนอะไรน้ำจะได้ไม่เสียนะครับ ในอย่างผมก็ไม่ไม่เคยใส่ยาฆ่าเชื้อฆ่าอะไรผมไม่ใส่นะครับ หอยเชอรี่เนี่ยผมก็สองสามวันให้ครั้งหนึ่งนะครับ นอกนั้นก็ให้อาหารเม็ดนะครับ ให้อาหารเม็ดเนี่ยทุกตอนเย็นนะครับให้ทุกวันนะครับ นะครับเดี๋ยวนะผมจะขยับให้น้ำไหลผ่านตลอดนะครับ ต้องใช้เวลานะครับนานเหมือนกันนะครับแต่แต่ก็โตนะครับ ตัวไหนก็ใหญ่กว่าเพื่อนก็มีนะตัวละสองขีดกว่าก็มีนะครับ มัน นะครับเดี๋ยวแล้วปิดก๊อกน้ำก่อนนะครับให้มันนิ่งก่อนนะครับ เดี๋ยวจะเดี๋ยวผมจะได้เปิดดูเชือกฟางนะครับ เดี๋ยวรอให้น้ำไหลผ่านก่อนนะครับ นี่ครับอยู่ในเชือกฟางนะครับมันจะเกาะเป็นกลุ่มแน่นมากนะครับ พอแม้ผ้าผืนปูเล็กๆเนี่ยผมก็ยัง เนี่ยมันจะมันชอบอยู่นะมันจะเกาะเป็นกลุ่มนะครับ นี่ครับ เมื่อก่อนนะผมก็ใส่ผักตบพวกผักอะไรมันก็ได้แต่ขี้เกียจหรือขี้เกียจอะไรนะครับแต่ถ้าเชือกฟางครับผ้าปูพรมไก่นะครับก็เนี่ยได้นานนะครับ เปลี่ยนได้แค่น้ำอย่างเดียวนะครับ อย่างเช่นเชือกฟางเชือกอะไรอาจจะดำหน่อยก็ไม่เป็นไรพอขอให้น้ำสะอาดนะครับวิ่งผ่านนะเดี๋ยวผมเปิดดูนะครับ นะครับ นี่ครับเนี่ยหลังจากน้ำวิ่งผ่านแล้วนี่ครับ เงาวับเลยนะครับ เนี่ยเกือบหนึ่งปีนะครับ เนี่ยมันเนี่ยผืนเล็กนะที่ผมว่านะครับเนี่ยเนี่ยมันจะเกาะเป็นกลุ่มมันจะได้มีความอบอุ่นนะครับ เนี่ยครับมันจะเกาะเป็นกลุ่มน้ำก็วิ่งผ่านด้วยนะครับ เนี่ยแบบนี้แบบนี้รอดนะครับ นะโตนะครับแต่มันนานหน่อยนะครับ เกือบหนึ่งปีครับเนี่ยบางตัวนี้โตแล้วนะครับ เนี่ยครับ มันจะขยับไปขยับมามันจะได้ล้างออกนะครับ เนี่ยครับ นะมันจับได้นะครับ นะครับเนี่ยครับ เนี่ยที่ผมเอาเนี่ยนะมันมี พื้นปูกระเบื้องนะครับเนี่ยครับปูพื้นกระเบื้องแล้วก็พื้นเล็กนะครับแล้วก็วาง วางอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็เชือกฟาง ข้างบนทับอีกทีหนึ่งนะครับนี่ครับประมาณนี้นะครับ นี่ครับ นะเพราะว่าผมจับดูแล้วก็โตก็โตนะครับ แต่นานหน่อยนะครับต้องใช้เวลานะครับแต่ผมก็เลี้ยง แบบนี้ตลอดนะครับแต่ไอ้สามสี่เดือนเนี่ยถ้าให้อาหารใส่ยาใส่อะไรบำรุงมันก็โตเหมือนกันนะครับแต่นี่ผมให้แบบธรรมชาตินะครับ สองสามวันหอยเชอรี่เนี่ยผมให้ครั้งหนึ่งนะครับนอกนั้นให้อาหารเม็ดให้ทุกตอนเย็นนะครับ ย้ำนะครับ ให้ทุกตอนเย็น นะครับ เนี่ยนะครับเนี่ยเนี่ยครับมันจะออกมานะครับเนี่ย มันมีตัวเล็กตัวใหญ่เพราะอันนี้ปลาไหลมันดักลันมานะครับ ใส่ลันดักมานะครับ ถ้าได้น้ำใหม่แล้วนะปลาไหลมันรู้สึกว่ามันจะตื่นเต้นนะครับมัน <laughs> มันจะตื่นเต้นได้น้ำใหม่ได้อะไรนี่ครับ นี่ครับ เพราะว่าปลาไหลรู้สึกว่ามันชอบน้ำสะอาดอยู่แล้วนะครับ เนี่ยยังมีตะกอนมีอะไรสิ่งปฏิกูลยังค้างอยู่นะครับ เนี่ยครับมันจะได้ล้างออกไปเรื่อยๆนะครับ เนี่ยตัวตัวเล็กเนี่ยก็เหมือนเดิมนะครับมันชอบอยู่ข้างล่างเนี่ยครับ เนี่ยที่ผมใส่เชือกฟางครับอันนี้มันได้นานนะครับ นะครับ เนี่ยจะถ้าท่าน อยากจะเลี้ยงก็ก็แบบนี้เลยนะครับ ไม่มีปัญหานะครับขอให้เรื่องจัดการน้ำให้ดีนะครับ นี่ครับ เพราะว่าปกติผมก็ชอบนะครับผมก็เลี้ยงมาอย่างนี้แบบนี้นะครับถ้าแบบไหนดีเดี๋ยวผมจะได้แนะนำต่อนะครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวเปิดก๊อกน้ำนะครับไล่ล้างไปเรื่อยๆนะครับ นะแบบนี้ผมว่า ก็โอเคแล้วนะครับ นะครับประมาณนี้นะครับ ดูแล้วปลาไหลก็มัน มันเชื่องแล้วนะครับพอมัน เกือบหนึ่งปีนะครับมันเลยมันไม่กลัวคนแล้วนะครับ มันอยู่ตัวแล้วนะ แล้วนะครับแบบนี้ น่าขอบคุณมากนะครับ ที่ติดตาม ดูมาตลอดนะครับ เนี่ยเลยผมก็เลย หาวิธีว่าเออศึกษาไปเรื่อยๆนะครับจะหาวิธีเออถ้าสิ่งไหนดีเดี๋ยวผมจะได้บอกต่อนะครับ คือแนะนำต่อนะครับ คือสำหรับมือใหม่นะครับที่คิดจะเลี้ยงในในบ่อปูนะครับหลังบ้านนะครับเล็กๆนะครับ เพื่อเป็นแนวทางนะครับ เนี่ยครับ อ่า น้ำมันจะได้ไหลผ่านนะครับ ผมก็ชอบนะครับผมก็ชอบเลี้ยงนะครับ ประมาณสิบเอ็ดเดือนนะครับ แล้วนะผมไม่ได้ขยับให้น้ำวิ่งผ่านนะครับ นะครับ นะครับตามขั้นตอนนะครับ ก็พอเข้าใจนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาผ้าปูพรมไก่ชนข้างบนครอบข้างบนอีกทีหนึ่ง อันนี้ที่ผมครอบข้างบนเพราะอะไรครับ เพราะว่าผมเพราะว่าผมวางครอบไว้เพราะเป็นอำพรางแสงนะครับ ไม่ให้แสงตะวันส่องเข้าไปจะจะมืดมืดนะครับ เพื่อทำที่นอนนะครับทำที่นอนปลาไหลนะครับ นี่ครับ เนี่ยจะได้ให้มือเหมือนทำที่นอนเขาอยู่นะครับให้เขาอยู่นะครับมันจะเกาะเป็นกลุ่มนะครับ จะได้มีความอบอุ่นนะครับ มันจะเบียดกันอยู่แน่นอยู่นะครับ นี่ครับ เนี่ยผมจะครอบปิดไว้อย่างนี้นะครับ ประมาณในรูรูเนี่ยผมเจาะนะครับเอากรรไกรตัดนะครับตัดเจาะเป็นรูเพื่อช่องเป็นช่องระบายนะครับ ช่องระบายน้ำระบายนะครับ ไอ้ตรงนี้ก็ไอ้ตรงนี้ก็ครอบครอบ ท่อไปอีกข้างนึงเพื่อให้น้ำวิ่งผ่านนะครับ นี่ครับ เนี่ยครับเนี่ยครอบแบบนี้นะครับให้น้ำวิ่งผ่าน เนี่ยครับ เห็นเนี่ยนะเนี่ยแบบนี้ทำให้ที่อยู่ปลาไหลนอนนะครับที่พักนะครับ เวลาออกมาหากินกันอยู่ข้างนอกเนี่ยครับผมจะวางอาหารข้างนอกนะครับ เนี่ยตรงนี้เนี่ยอันนี้บางตัวมันออกมาเนี่ยก็เออมันได้น้ำใหม่นะครับ ดูแล้วก็ ก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับ แต่ขอให้สำคัญเรื่องเปลี่ยนน้ำเนี่ยแหละสำคัญมากนะครับ เนี่ยครับเนี่ยประมาณนี้นะครับ ก็แบบนี้นะครับ นะ นะ นะที่ว่าโอเคนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตปิดอันนี้ก่อนนะมัดก่อนนะครับปิดก๊อกน้ำก่อนมีอยู่อย่างหนึ่งนะที่ผมยังไม่ได้บอกนะครับเนี่ยหลังจากมัดเรียบร้อยนะครับ นี่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเดินข้ามไปมีอย่างหนึ่งนะที่ผมยังไม่ได้บอกนะครับ นี่ครับ ครั้งสุดท้ายนะครับนี่ครับ ก็คือเรื่องก๊อกน้ำนะครับ ผมจะลดลงนะครับนี่ครับวิธีวิธีการเลี้ยงปลาไหลนะครับนี่นี่สำคัญเหมือนกันนะครับคือจะลดลงให้น้ำไหลนิดๆเนี่ยครับประมาณนี้ครับเปิดทิ้งไว้เลยนะครับ ประมาณแค่นี้ทิ้งไว้เลยนะครับเนี่ยจุดสังเกตนะครับ อ่ะโอเคนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ